สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องบ่าวเอวันนะครับ วันนี้ S700 มีงานเข้าครับ ก็เลยออกงานครับวันนี้ แต่ว่าก่อนออกงานครับ เดี๋ยวพา FC ไปเติมพลังก่อนครับ ซื้อกาแฟเนาะ FC เนาะเดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟกัน แต่ว่าเราต้องมาลุ้นกันด้วยครับเด้อว่าแม่ค้าสิอยู่บ่ คันแม่ค้าบ่อยู่กับฟ้าวคือเก่าห้องมื้อนี้ ห้องลอยเด้อ
สงสัย สงสัย
สงสัยอยู่เด้อ เพิ่นอ่ะ FC เฮาเด้อเอ้ย
ปิดร้านครับ
เฮ้ย หังว่าโอ้ยฟ้าวทางมันเฮา
ปิดร้าน
ไปเจ้าไปซื้อ บ่เป็นหยังครับ แม่ค้างามบ่อยู่เฮากะ ซื้อร้านสำรองแทนครับมื้อนี้
ปั่นไม่ได้ครับ
ผู้สาวเด้อพี่ผู้สาว
เฮ้ยงานสมหวังนี่
ฮะ
งานสมหวัง
เฮ้ย
นี่กำแพง สมหวังมาลอยไปบุเขา
เดี๋ยวว่าหินทรายนะ บ่เกือบ่เชี่ย
ไม่รู้อ่ะ เขาไปเศร้า
เอาให้ FC เดาเลยครับเด้อ หมวกกันน็อกนี่เบิ่งส่งนี่ผู้ใดนี่ครับผู้ใด มื้อนี้เฮาก็มีงานเขาด่วนครับเอเตลอยเฮามีงานเขาด่วน
บอก FC ได้มื้อนี้พี่เจเขาจ่ายค่าน้ำ ถามแม่มันบ่เข้าว่าไปเอาหินมาลงวัดหน่อย
นะ
อุ้ยมืดเอง
นั่นน่ะเห็นว่าเห็นหน้า FC นั่นเอ้ย ดังคือแมบเลย <laughs> นี่อันนี้น้องเป็นนักศึกษาเลยครับเด้อ ผู้ใดอยากจ่ายค่าเทอมก็ติดต่อมาได้ ตอนนี้ส่งบ่ค่อยไหวแล้วครับ ผู้ใดสนใจติดต่อมาเลยผู้ใดสนใจ หยัง
เอานี่เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆ ไม่นำได้ว่ะ
แม่ค้าร้านข้างๆปิดร้านบ่ ปิดซะ
ตามมา
ฮะ
ตาเขามา
ชื่อโอ้ย
ตาเขามา
ถ่ายคลิปสองเที่ยยากเลยวะ
ตาเขามาใจเย็นใจเย็นตาเขาทำก่อน ขึ้นอ่ะเป็นขึ้นอ่ะ
นะ
เป็นขึ้นอ่ะ อันใส่หิ้วผู้หิ้วไม่น้องเขาแบบ ก็หิ้วไปโรงเรียนนั่นแหละ อันนี้อะไร
อันมื้อนี้ฮอดโรงเรียนจักโมงเนาะ ฮอดแลงฮอดจังได๋คือมืดจังได๋นี่
โอ้ยได้
ฮอดบ่ายเนาะ
เอา ไปคือผู้เดียวคือหลายแก้ว
ผู้เดียวกินหลายแก้วเนาะ ไปทางไหนเนาะ
โอ้ยกูว่ามันแดดร้อนๆพุ่นแล้วฮอดเนาะโรงเรียนบาด
โอ้ยคันบ่ทุ่มนึงก็2 ทุ่มแล้วมื้อนี้
ใช่ หลายแก้ววันนี้ต้องใช้ที่ไกลเติบอยู่
จักแก้ว
3กี่บาท50 70 บาทละ
นับเตรียมแบบดีแล้ว พร้อม
แล้ว
อ่ะเห็นป่ะ FC เอ้ยนี่ ไปส่งเด้อนี่ไปส่งเด้อนี่ ผู้ใดสนใจครับติดต่อมาเลยครับนี่ แจกฟรี <laughs> ไปว่ามีเงินส่งเหรอ
เย็นไข่ แม่บอกว่ามีเสียงเนี่ย
อันขายไปแล้วที่ลงไว้ให้นะมันขายไปแล้ว
แม่ นี่แม่เพิ่งลงเมื่อกี้อันนี้เดี๋ยวแม่นี่อะไรแม่ของ
นั่นแหละตรงนี้เขาขายไปแล้วไม่ลงไว้เฉยๆไม่ได้ลงเดียว
ปาน
เอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมต้องเดินทางต่อแล้วครับเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวอ่อนด้วยนะครับ สวัสดีครับ